โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ เค้ก XI กันอีกเช่นเคย ก็เสียงอาจจะดูแหบๆนะครับผมก็จะมีบางช่วงที่แบบเสียงหายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงผมเป็นไร <laughs> เอาจริงน่าจะเป็นการไปออกกำลังกายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแบบหายใจเกี่ยวกับปอดอะไรแบบนี้ทุกคนผมร่างกายผมไม่แข็งแรงโอเคทุกคนก็เห็นดาบคาตานะที่ผมถือไหมตอนนี้คือดาบมันเท่มากๆนะครับทุกคนเท่ปะเออมันอะเหมือนดาบอะไรล่ะเหมือนดาบนะทุกคน <laughs> เหมือนดาบเออแบบหุ่นยนต์ดาบกันดงกันดั้มดาบอุลตร้าแมนดาบอะไรทั้งนั้นอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะเนี่ยเป็นไงค่อนข้างจะเท่นะผมว่านะครับผมถ้ามีหลายสีแบบเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนี่ผมว่าน่าจะสุดยอดกว่านี้เลยนะเป็นดาบที่แบบสามารถเป็นสีได้เหมือนชุดเออผมว่ามันน่าจะเท่มากเลยนะโอเคก็วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวมารีวิวของใหม่ประจำสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับแรกเลยนะครับจะเป็นดาบตัวนี้นะครับที่ผมถืออยู่นะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นท่าตบตูดนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าตัดคลิปเสร็จเนี่ยท่ามันจะมาแล้วหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนี่อืมโอเคจริงๆวันนี้นะครับเราก็จะเอาถือดาบตัวใหม่ตัวนี้นะครับไปขิงในแชทโลกกันนะครับทุกคนเขาก็จะงงๆอึ้งๆหน่อยเฮ้ยนี่มันนี่มันดาบอะไรกันเนี่ยโอ้โหฟันทีบอกเลย damage เท่าเดิมนะครับ <laughs> ไม่เพิ่มนะครับผมมาแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีของนี่นะตู้ใหม่ตู้ใหม่มานะครับทุกคนว้าวมีชุดอะไรเอ่ยเฮ้ยมีหมวกด้วยนะอุ้ยหมวกน่ารักหมวกน่ารักทุกคน
ใช่ใช่
นี่ใส่กับอันนี้ฟูฟล่านะครับผมเอ้ยหล่อนะรู้สึกเหมือนทรงผมมันหล่อจริงก็เสื้อนะครับผมส่วนตัวชอบหมวกอันเดียวนะครับก็กางเกงก็นะนั่นนะครับได้อยู่นะครับมาเดี๋ยวมุ้ยอุ้ยลมน่ารักลมน่ารัก <laughs> น่ารักจังเลยมาเดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่านะครับนี่ทุกคนคิดว่าผมจะเหมาตู้หรือเปล่าเออผมคิดว่าดวงผมอะไม่เหลือตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก เพชรนะครับมาดูกันว่ากิจกรรมนี้ใช้ไปเท่าไหร่นะครับผมไปเฮ้ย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 ตกใจหมดเลยโอ้ยหลอกให้ลุ้นหลอกให้ลุ้นเบรกอืมไปเบรกเดี๋ยวนี้นี่แบบหลอกลวงกันจังเลยนะเราอ่ะโอ้กองทองชัวร์นานเป็นไงเดาถูกด้วยมาเดี๋ยวรอบนี้มาดูกันอะไรตั๋วอ้าวกองทอง ดูทรงน่าจะเหมาตู้นะทุกคนดูจากดูจากดวงเราแล้ว <laughs> เหมาตู้สองสองชิ้นสุดท้ายเป็นสีทองเอ้าไม่ใช่ได้อยู่ เป็นร่มน้องหมานะครับผม น่าจะน้องหมาแหละ เพราะว่ามันเป็นกระดูกนะตรงร่มนะครับ แมวก็คงไม่กินกระดูกหรอกมั้ง ไม่แทะกระดูกนะ โอเค น่าจะเหมานะครับ อันสุดท้าย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม มา ก็ผมไม่รู้ว่าว่าหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณขึ้นเลขไว้อะไรก็แล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะได้เป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองดวงซวยอยู่แล้ว เหมาตู้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็หมดตามนี้นะครับทุกคน ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ <laughs> ขำอะ มีคนเปิดไมค์แล้วทุกคน สวัสดีครับ <laughs> มีคนขำเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงวัยรุ่นบล็อกบล็อก
ชื่ออะไรนะครับ
<coughs> ชื่อรุทครับ
อะไรนะครับ
ชื่อรุทครับ
ว้าว อ๋อ โอเคครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบอมบอมครับ โสดนะครับ
<coughs> จีบได้ปะครับ
อ๋อ ชอบผู้หญิงครับ
อ๋อ
เจ็บคอครับ
ใช่ <coughs> ไม่น่าแอปนะครับถ้าเจ็บคอ
อืมเอ่อ คนหัวจิ้งจอกมีแฟนยังครับ
มีผัวเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ย หลุดหลุด
บอกสูตรไปหน้าเฟซมีผัวแล้ว
จริงจริง
สั่งเก็บเฟซมีผัวแล้วก็กด
ไม่เป็นไรครับ ธรรมดาคุยเฟซพิเศษคุยไลน์ครับ
อ้าว
ไอ้ผมเจ็บคอแล้วผมพูดปกติดีกว่า สักพักบอกกลับไปพูดเหมือนเดิมเถอะ เศร้าเลยนะ เพื่อนเขาไม่คิดจะเปิดไมค์คุยกับเราเลยเหรอดูสิ
เออก็ว่าอยู่
ใช่ใช่ใช่ไม่พิมพ์ได้ไหมอ่านหนังสือไม่ค่อยออก
อะไรอยากฟังเสียงเขาก็บอก
เอ๊ะเอ๊ะเสียงรู้งานรู้งาน เดี๋ยวต้อง
<coughs>
ต้องให้แบบเสียงส่งเสียงส่องเสียงกลิกลี่
ต้องต้องกลับไปใช้เสียงวัยรุ่นบล็อกบล็อกละ
เออจริง เออเมื่อกี้เขาเปิดไมค์นะหรือเปล่า หรือว่าเพื่อน
คงไม่
เพื่อนเปิดเหรอ
คงไม่อะ
โอ้ยเสียใจอ่ะ
<coughs>
เพื่อนเปิดไมค์หน่อยอยากได้ยินเสียงจะได้หลับฝันดีจริงๆแล้วผมเป็นเจ้าชายกบนะครับ
นี่กูสีหักได้ซื้อ
มีกบบนหัวผมเนี่ยเห็นปะ
จะอ้วก
เฮ้ยไม่ชอบกบเหรอ
ไม่ชอบชอบแมว
เย่แล้วห้องเรามีแมวนะ
อ๋อกูไม่ไปอ่ะ
<laughs> มนต์รักฟักทองบด
คืน คืนไปนี่มีตูดแขกอ่ะบอกเลย
<laughs> ขี้ทีไม่ต้องเบ่ง นี่คุณคุยเรื่องอะไรเนี่ยรับไม่ได้
เออรับไม่ได้
คนที่ปิดไมค์เขาอาจจะอายุแค่สิบเอ็ดสิบสองก็ได้
อืม
จริงจริง
อาจจะหนึ่งขวด
เอ่อ โมโคครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ
โมโคทั้งสองตัวน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยอันนี้ FreeFire ตัวจริงเขาใส่แว่นยังรู้ว่าตัวละครโมโค แล้วตัวละครผมตัวอะไรอ่ะ
อดัมมะ
อ้าว ใช่อะไรมั้ง
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้โหลดทรัพยากร
อ๋อ อ๋อถึงว่าแหละรู้ยันโมโคเลยโห <laughs> เขาแต่งตัวเติมมากเลยนะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
เห็นแต่รองเท้าเมียบเอ่อกางเกงเดนไลท์
อ้าวสรุปโหลดหรือไม่โหลดเนี่ย
โหลดนิดนึง
อ๋อ
เต้นเต้นไก่ด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่
ผมไม่ได้โหลดอะดิ เสียใจจังเลยสอน
ต่างคนต่างไม่ได้โหลด
สอนโหลดนะครับเออเอาเบอร์มาหน่อยครับส่วนตัวสอนโหลดหน่อย <laughs> ที่ท้อเขาไม่คุยกับเราเลยก็ไม่เข้าใจนะเขาเขาส่งเข้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าแชทโลกเนี่ยไม่เปิดไมค์คุยกันเนี่ยเข้ามาทำไม
เออใช่
เคยถามตัวเองบ้างไหมเข้ามาเพื่ออะไร
เดี๋ยวคุณเบนดิ้น
เออรู้งานดีจังเลยนะเราเนี่ย อืมไปเปิดคณะตลกด้วยกันไหม นี่เขาบอก
มาหาผัวอุ้ยอุ้ยเขาบอกว่าหาผัว
เออ อันนี้คือแบบมาตามหาหรือว่าแบบมาหาผัวใหม่หรือว่ามาหาผัวที่มีอยู่แล้วหรือยังไง แต่แบบ
ลองดินาย
แบบผมเนี่ยพอจะเป็น สามีในอนาคตได้ไหมครับ อย่างผมเนี่ยพอจะเป็นได้ไหม
ไม่ใหญ่นายอะ นายเล็ก
เฮ้ย ถึงจะเล็กแต่ก็ทำให้เขามีความสุขได้ อืม
เหมือนเหมือนกับเขาอมไม้จิ้มฟันอะ
<laughs> เอาไม่เป็นไรถ้าหมูติดฟันเมื่อไหร่ก็เรียกแล้วกันเดี๋ยวไปแคะให้ เฮ้ย คิดยังไงแบบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านข้างทางเงี้ยเอ้ยตัวเองตัวเองแคะฟันให้หน่อยดิเดี๋ยวจะรูดซิปลงแล้วก็แคะให้เลยเอาไหมถ้าจะพูดขนาดเนี้ย
ท้อว่ะเฮ้ย
สิบแปดบวกมากเลยครับรับไม่ได้จริงๆผมเป็นคนใสๆนะจริงเป็นไรอ่ะ
นี่ให้
เฮ้ย
อ๋อเขาออกแล้ว
เฮ้ยมันจะไปอย่างนี้เลยเหรอเออเราคุยไม่ดีไงเขาเลยออกไง
เขาออกไปแล้ว ใช่ใช่เขาเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบแบบนี้
เพื่อนเพื่อนสายเติมมันเนี่ย
ใครเหรอ
นายแหละ
โอ้ยไม่ไม่ไม่
นั้นนายมีท่าอะไรบ้างมีท่าบูย่าปะ
มีแค่ท่านี้อ่ะ
เจ๊นี่นี่คือไม่เติมใช่ไหม
ไม่เติมไม่เติมไม่เติม
อืมก็ตึง แล้วคือแบบกับกัปตันมาเขาอ่านว่ากัปตันนะไม่ใช่กัปตันแหละมาเพื่อนกดท่าบูย่าโชว์หน่อย
โอ้ยยังไม่หลับยังไม่หลับ
อายกแขนขึ้น
อาจ
เอีอ ชื่นใจ
ปวดขี้เหรอปวดขี้วะเฮ้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาธงไปขุดหลุมขี้ให้เอาไหมครับ เออคือแบบธงมันแบบ หมดประโยชน์แล้วอ่ะอืม
รับแอดหน่อยเดี๋ยวไปปั่นห้องอื่นกัน
ได้ได้ได้ ครับ ไปละฉันจะไปปั่นคนเดียวฉันไม่ไปปั่นกับนายหรอก
เอ้ย สวัสสวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับ
ตอนเนี้ย
ชื่ออะไรกันล่ะครับ
เชื่อตอตีครับ
หนูหนูชื่อฟางค่ะ
เฮ้ยสิกะลิกะลี่สิกะลิกะลี่
โอ้ย แต่กะลิกะลี่รับไม่ได้
หนูหนูชื่อฟางค่ะพี่พี่ชายของเหรอคะ
อะไรนะ
อืม
ชื่อสมศักดิ์เหรอเรา
เอ้ย พี่ฟางค่ะ
สมศักดิ์เหรออ๋อ
ผมชื่อบอมบอมครับ
สมศักดิ์ใคร
อุ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ยุบกลุ่มเฉย เอ้ยแต่ว่ามันก็น่ายุบไปหรอกเสียงสะท้อนโคตรเยอะ สวัสดีครับ ยุบกลุ่มใส่อะครับเสียใจจริงเลย
ใช่ครับเน็ตมันปิงใช่
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่พี่เน็ตมันปิง
เออไม่มีสาวเลยอะเสียใจจัง
สาวไม่เข้าเลยไม่ตึงไง
เฮ้ยท้อว่ะต้องแรงอะไรอะสาวถึงจะแบบกอดขา
แรงสลิมใส่เสื้อสลิมอะ
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
สาวเข้า ใช่กำสลิมสลิมอะใช่แล้วต้องฟอร์มแบบเสียงหล่อๆ
จริงๆควร เฮ้ยเออเดี๋ยวเราเราทำเสียงหล่อๆนะเชิญเชิญคนเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
สวัสดีครับ มังกรพีช ชื่ออะไรเหรอครับ
เสียงก็หล่อจริง หล่อเพราะ
โอ้โชว์ขนจักรแลไปหนึ่งดอก
กะลิกะลี่
เฮ้ย อย่าว่ายังซ่าเดี๋ยวเขาไม่กล้าเปิดไหมค์เพื่อนเปิด
เอ๊ะ ใช่
เปิดไมค์ได้ไหมครับ เฮ้ย
โอเค เอ้ยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันสิกลิกลี่สิกลิกลี่
เอาดิ เอ้ยว่าอยู่ที่คุณคุณ
โห
ใช่แน่เลย
ปลอม
เอ๊ะติดตามอยู่ติดตามอยู่พี่
เฮ้ยติดตามอะไรชื่อพี่ขนาดนี้เองยังไม่เห็นจะสังกงสังเกต ยังไม่ต้องพูด
ไม่ให้ผมไม่ดูเลย
เอ้ย
ไม่ให้ผมคือ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แต่ดูตั้งแต่ตอน
ยิง แล้วผมโดนยุบกลุ่มใส่เขาเขาบอกว่าเขาบอกเป็น
ดูตั้งแต่
เอฟ ซี แต่เขายุบกลุ่มใส่ผม
ไม่ไม่รู้ไงเอ้ย
เออ
เอ๊ะดูคลิปตั้งแต่ตอนดูด่าจริงเอาอยู่
อืมอืมตอนที่แบบถั่วดำใช่ไหม อืม
อ่ะเธอทำอะไร
เนี่ยข้าวเหนียวถั่วดำอร่อย
รอดเลยมีน้องคนหนึ่งที่อะไรอะที่อยู่แคนพี่ตึงๆนั่นอะ
ใครใครมันมีใครตึงกว่าพี่แล้ว
ที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยจำไม่ได้หรอกที่เขาเทียดเทียดแคนให้พี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาถอดเสื้อแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นนะ
เอ้ยพี่เป็นคนแบบนี้อ๋อ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึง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 นะครับตัวเอง
เฮ้ยใครอะ
<coughs> แป๊บนึงนะ <laughs> รู้สึกเป็นคนไม่ดียังไงไม่รู้อะ
อ่าฮะเอ้ยพี่พี่พี่เป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยรับไม่ได้นะเนี่ย
มามามาพาเช็ดตัวพร้อมแล้ว
เฮ้ยลง
เอออ่ะกดเข้าไปกดเข้าไปดอกไม้กับหัวใจเนี่ยให้ใครมาบ้างก่อนที่จะมาให้ผมอะ <laughs> ท้อว่ะ
เฮ้ย น้ำตาจระเข้ตกเลยอ่ะ
เออ พูดแล้วแบบ น้ำตาจะไหลมาเขากดท่าแล้วเราก็มากดท่ากันดีกว่ามา
ให้คนเดียวโอเค
เอ้ยคนเดียวเปิดไมค์ได้ไหมแค่นั้นแหละ เออ
ผู้ชายเตอร์เลยนะเปิดไปมา
นี่นี่ตรงนี้เลยค่ะตัวเองตรงนี้นะ ใส่ชุดใส่ชุดอันนี้มาด้วย <laughs> ชุดลงอ่างเออ
หัวใจ
ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะเข้ามาสิตรงนี้เลย
อะไรอะ
ถ้าสมควรไงมันเข้ามาแล้วเที่ยงคืนเนี่ยมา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 ได้เวลาละทุกคนเจอกันในคลิป
ที่มาใหม่ เฮ้ย
นะหนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
<laughs>
ครับซีครับเอฟซีเลย
เออเออ เจอกันเข้าไปรุ่นแหมแต่งตัวเซ็กซี่ออกคลิปเลยนะเราอะ
รอดูเลยรอดูเลย
บายบาย
ถามมาเลยถามก่อนมันออกไปถามมาเลย
สวัสดีครับ
โอ้
อย่าง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเสียงกะลิกะลิ
เฮ้ยคิดว่าที่เยี่ยม
อย่ายาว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 
ไอ้เหี้ย
เอา
อุ้ย
เสียงกะลิกะลิเสียงกะลิ
มึง มึงมึงทำไมทำไมแม่งเหมือนไอ้เหี้ยเห็นทำให้กูคิดถึงคนคนหนึ่งเลยวะ
ใครอะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องถามว่า
แฟนเก่าเหรอแฟนเก่าเหรอ
อุ้ย
ไม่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 ใช่พี่ชายพี่ชาย
อืม
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
แบบอารมณ์แบบเอ่อเรียกเขาทั้งพี่เขาทั้งพ่อเรียกทั้งผัวขาผัวขาอย่างเงี้ยป่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้
อืมได้อะไร
ไอ้เหี้ย
ได้อะไร
เขายังพิมพ์มาหาได้ทั้งทั้งที่เขาไม่รักเขา
อะไรนะครับ
ได้แต่งมั้ง
เขาเขาก็พิมพ์คำว่ารักได้ทั้งทั้งที่เขาไม่รักเรา
เออใช่เห็นไหมไอ้กูเจ็บแล้วอืม
อืม
กูรู้สึก
อ้าว
ถ้าน้องเศร้าก็มาดมจักแร้พี่นะฮะจะได้หายเศร้า
โอ้ยเหี้ย หัวจะปวดเลยสัตว์อีเลยเสีย
แบบลอยอะแบบตานี่แบบตาลอยอะเปล่าตาเหลือกตาค้างน้ำตาไหลชักกระเดวกระเดว
ยังไงนะตอนตอนเข้ามาแรกๆฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แรกแรกๆอะไรอะไรมันก็ดีหมด
อ๋อ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่อบอมบอมนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮ่าสวัสดี
งงๆใครถามไหม
ทำยังไงวะบอกไอ้ขั้นตอนนี้ยังไงวะ
<coughs> เอามันเป็นการแนะนำตัวไง อ๋อของแบบนี้มันทำได้ตั้งแต่เกิดเป็นพรสวรรค์
ทำยังไงวะ
เงียบ
<laughs> ไหนไหนไหนลองทำดิอยากฟัง
คือตั้งเกิดไม่เป็นไงอะเริ่มเริ่มจากพี่พี่เสื้อแดงก่อนเลย
อ่ะสวัสดีสวัสดีธรรมดาสวัสดีธรรมดาก็ได้
มีแสดงจัดไป
เอ้ยเพื่อนพี่เสื้อแดงอยากฟัง
เสื้อแดงจัดไปเสื้อแดง
ครับผมไม่ครับให้ให้ทำอะไร
เออเออ
อันนี้เสียงของคนอยากนอนนะไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คน
ไอ้
ครับสวัสดีครับไหน
ธรรมดาจะไปหา
เออสวยแบบมีแฟนนะครับ
แรกๆไง เออ
อื
เออได้ได้ได้
มอันนี้สเต็ปเริ่มมาสเต็ปเริ่มมา
เออใช่ใช่
ก็คือแบบไม่มีคนคุยอะก็อยากมีหวานใจบ้างครับอืม
เออ
อืมไอ้
โอ้
รับเป็นลูกศิษย์เปล่า
ข่าวไข่แล้วเขาจะรั่ว
ช่ำชองเอาดิเอาดิเอาเอา
ไอ้เหี้ยมึงจะรู้
เอาน้องน้องตาน้อง
ไม่ใช่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นู
เฮ้ยลองด
อืมไม่ลอง
สวัสดีครับเฉยๆก็ได้ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงกันลิกลี่ <laughs> ยอกยอกเอ้ยเขาโอ้โหเพื่อนเขาไปเลยอ่ะ
อะไรคือเสียงกะลี่วะ
เพื่อนเขาออกแล้วเพื่อนเขาไปแล้วดีใจครับ
เอาพี่พี่ชอบเขาใช่ไหมล่ะเขาเสียงหล่อใช่ไหมล่ะ
จริงๆเขาบอกว่ามีหวานใจยังไงเขาบอกเมื่อกี้เขาถาม
พี่
เออเขาพี่ใจเกเรเหรอพี่ใจเกเรเหรอ
พี่ชอบใช่ไหมล่ะเสียงหล่อใช่ไหมล่ะ
ใช่จริงๆพี่อยากบอกว่าพี่ยังไม่มีพี่ชอบมนต์รักฟักทองบด อ่ะงงงงงง
ฮะ
อืม
อ่ะพี่ก็งงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ไม่งง
อืม
โตแล้วโตแล้วจะรู้อ่าน้องน้องยังเด็กอยู่ปห้าปหกก็ต้องทำใจนะครับ
เอา ตัวเราจะรู้
พี่ใจเกเรเหรอ
ใช่พี่ชอบผู้ชาย
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋ออู้อู้สนับสนุนว่ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอวันนี้พี่ไปเล่นกล้ามมาด้วยแหละ
เอายังไงยังไงยังไง
แล้วก็มีแบบหนุ่มๆแบบโอ้ยชิบหายถอดเสื้อทีนี่แบบ
โอ้
โอ้ยไงโอ
ละลาย
้
เออแก
ยละลายไอติมมาละลายไอ้จับที่มืออะละลาย
ละลาย อืมจริง จริง
มึงมึงกูมีวิธีขอเฟซแบบเนียน
ครับ
ยังไง
ๆครับอะไรไม่ได้บอกคุณ
อ๋อถ้าจะพูดขนาดนี้ก็ไม่เนียนแล้วละมั้งจะขอเฟซพี่เหรออืมดีใจจังไม่ต้องแอบขอก็ได้นะเดี๋ยวจะให้เลย
ยัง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 
อ่ะเอาเอา
ต้องบอก
ยายา
เหรออ่ะโอ
เขาว่า
ยา
เคโอเค
เออพี่ขอลิงก์เฟซหน่อยเดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะหาผู้ชายให้อะไรอย่างนี้มึงต้องบอกมึงต้องพูดอย่างนี้มันจะเนียนมันจะเนียนลอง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 ดู
อืมโอเค
จะพูดใกล้ไมค์ทำไม
เดี๋ยว พี่จะแกล้งไม่ได้ยินนะ
โอเคโอเคมาเริ่มเลยเริ่มเลย
พูดยังไงนะ
มึงก็บอกว่าพี่พี่ขอเฟซหน่อยเดี๋ยวหนูจะไปหาหาผู้ชายมาให้
อ๋อ
อืม
อันนี้ได้ยินแล้วยัง
ไม่ได้ยิน
นะเอาอะไรพูดอะไรกันไม่ได้ยินเลย
อ๋อ พี่พี่ขอเฟซเราได้
เอ้ย
เดี๋ยว บางทีจะไปหาผู้ชายให้อ่ะ
วันนี้มีสาวขอเฟซด้วยน้ำตาจะไหล
เออ ไม่ขอขอไว้เผื่อแบบว่าเจอผู้ชายดีๆอ่ะจะเอาผู้ชายไปให้อ่ะ
อ๋อ ไม่น้ำตาจะไหลก็คือเสียใจเพราะว่าอยากให้ผู้ชายมาขอไง
อืม
<laughs>
ไอ้บอส add ไปดิบอส
เยอะ
add ไป add ไปดิเพื่อนรัก
เออให้
เอาเอาเฟซมาดิพี่เอาเฟซมาดิให้เพื่อนรักมึง
เอาจริงพี่ก็
ตก
add
จ
แอด
ไป
ำชื่อเฟซตัวเองไม่ค่อยได้หรอกนะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะถูกไหม
อ้า
แต่พี่จะพยายามพิมพ์ให้มันถูก
ถูกใจ อืม
ละกัน
ถ้าสมมติพี่พิมพ์ไม่ถูกอะ
พี่เอาลิง
ไม่เป็นไร
อันนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
อันนี้มึงยังไม่ได้
รูปปกอะไร
บอสมึง add ไปดิ
รูปปกรูปโจ๊กเกอร์สีดำ
ไม่มีรูปลงจากรูปหรอ
พี่พี่ให้ผิดครับน้องๆขอโทษที
อืมพี่ชายรับ add ในเกมด้วย
โอเคครับแป๊บนึงนะ เค้ก X I อันนี้น่าจะถูก
อืมอืม
คิดดูไม่ค่อยมีคนมาขอเฟซจนจำชื่อเฟซตัวเองไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ย
เข้าอูก็พี่ก็เข้าเฟซไปดูดิ
ก็เข้าไปดูแล้วก็นั่นไงพิมพ์ให้แล้ว
คนดังปะนี่
นะเปล่าพี่เป็นคนหาฟืน รู้จักชื่อพี่ยังพี่ชื่ออะไรฮะพูดมาสิ
อุ้ยดูเป็นพี่ชาย
เค้กเค้ก
ชื่อบอมบอมบอกว่าชื่อบอมบอม มาเค้กอะไรล่ะ
มึงคนดังปะเนี่ย
ต้องต้องพูดว่าพี่บอมบอมขาเนี่ย
ไม่น่าพูดมึง
พูดไม่พูดไม่รับแอดนะ
ติดตาม
มันรับเรียบร้อยแล้วนะนั่นนะ
<laughs> ไม่น่ารับเลยไม่มีอะไรต่อรองดูดิขออะไรพี่พี่ก็ให้หมดแล้วเนี่ยขอแอดก็แอดขอเฟซก็ให้เนี่ยขอแค่นี้เอง
ขอเพจเฟซได้ไหม
เพจอะไรไม่ไม่
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มีแต่ YouTube เอา
เออเอาดิมือเอา YouTube
ลองพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เลย
ไม่เอา YouTube ก่อนไม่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 
ไม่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  ให้ไปเยอะแล้วให้ไปเยอะแล้วคุณจะมาต่อรองอะไรผม
ไม่ ไม่ไม่ ยังไม่ให้เลย
โกรธครับลบเพื่อนครับโกรธโกรธ
อ่า
อ่ะอย่างอ่าพี่ให้ YouTube อ่าไปไปไป
เอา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 
มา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 
YouTube สมชายบาร์เบอร์พิมพ์ไปเลยเจอ
ขี้เกียจพิมพ์อะพิมพ์มาให้หน่อย
ไม่ขี้เกียจพิมพ์เหมือนกันหาเอาเอง
พี่ได้พี่ได้ทำคลิปปะ
สมชายบาร์เบอร์นะ
อืม
ใช่พี่ทำคลิปเอ่อสอนตัดผม
แค่นั้นอ่ะนะ
ใช่พี่เปิดช่อง YouTube สอนตัดผมตัดเราทรงทรงนักเรียนเงี้ย
โอ้ โอ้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 
เอาโอ้โหกูนึกว่าจะลงอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
<laughs> ไม่ผมผมเป็นช่างตัดผมครับโอเคขอตัวละ อ่าน้อง
มาตั้งชื่อให้กูแล้วก็จากไปดูดิเหี้ยชื่ออะไรวะเขาชื่ออะไรก็
ชื่อเค้กไอครับ เฮ้ยนี่มันธงบัก ธงมอดครับน้องๆไม่ต้องตกใจ
ไม่ได้ไม่ได้ตกใจใครตกใจอะไรไม่มี
เขาก็ธงบักไงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
อืมไม่เห็น
ก็
กำลังจะคิดเลยว่าไอ้
แป๊บนึงไปไปไอ้นั่นก่อนไปเช็ดเช็ดดูเฟซก่อน
สูตรแม่ง กูไป search มาแล้ว
เมื่อกี้มันธงบัก
เอ้ามึงยังไม่ add เขาเหรอโอ้โหเดี๋ยวคุณหายไปเลยเหรอคุณอีไม่
คุณอาไมคุณอีไม โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอคุยกับน้องเขาสักหน่อยก่อนก็แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวคลิปมันยาวนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย